เออ สวัสดีครับ ผมชื่อพัดนะครับ โอเค วันนี้ อัดคลิปครั้งแรกนะครับ อาจจะมีเสียงอะไรเข้ามั่งนะครับ ผมจะเล่นแคมแคนนะครับตัวนี้ เข้ามาแล้ว โย่ นี่เขารู้สึกว่าผมไม่ได้เล่นแคมแคนมานานนะครับ ผมเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยนะครับ เฮ้สวัสดี ทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันกำลังกระโดดข้ามรั้วอยู่ กลับมาอยู่กันที่ Clash of Clans นะครับตอนนี้ นี่ครับ โอ้ เมื่อก่อนผมเล่นโหดมากนะครับ รู้สึกว่าจะบ้าน ตันแล้วมั้ง น่าจะนะครับ ส่วนกำแพงก็เทพมากเลยนะครับ เอ้ย เราทำอะไรกันดีวะ เฮ้ย มันไม่กลัวตกเหรอวะน่ะ เฮ้ย เจ้ามีนาง มีอะไรทำไหม ข้ามีสอง ไม่มีอะไรทำหรอก ถือธนูเล่นๆอย่างเงี้ยแหละ พอศัตรูมา ค่อยยิงศัตรูเอานะ เฮ้ย ทำไมมันมีเสียงเงินด้วยวะ เอ้า เฮ้ย ไปดูสิ มีอะไรไหมเอ้า ไม่มีนี่หว่า ไปแล้ว ตอนนี้นะครับ ผมก็จะ นี่ครับ อะไรอะ เรียกว่าใส่คนนะครับ ผมจะใช้พล15นะครับ ส่วนที่เหลือ25ครับ แล้วก็ผัดกันนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ใคร มารับชมผมก็ ขอบพระคุณมากเลยจริงๆนะครับ ว่าผมเนี่ยอยาก แคสเกมมานานเลยนะครับ เกมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวไอ้นี่ อะไรอ่ะ ไอ้นี่ครับ เกม
ทำไร
โอ้โห